สวัสดีค่ะ ปริมประภัสร์ โล่ห์ประธานค่ะ หากพูดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 คงต้องพูดไปถึงตั้งแต่เกิดมา เนื่องจากว่าครอบครัวของเรา เรามีพ่อที่ย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองจีน และได้มาอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารในหลวงรัชกาลที่ 9 พ่อจะสอนตลอดเวลาว่าเรามีอยู่มีกินมีชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่ดีได้ เป็นเพราะว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จึงสอนให้พวกเรารู้ตั้งแต่เด็กๆว่าเราต้องรู้จักตอบแทนคุณแผ่นดิน เมื่อเราเริ่มโตขึ้น เราจะได้เปิดทีวีดู จะเห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงงานทุกวันผ่านพระราชกรณียกิจ ท่านก็จะเสด็จไปในทุกๆที่ แต่สิ่งที่เราทุกคนรอคอย ก็คือในวันที่ 5 ธันวาของทุกๆปี เราจะรอฟังพระบรมราโชวาทของในหลวง เพื่อที่จะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยส่วนตัวของปริมเนี่ย ได้นำพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงาน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของหัวข้อช่วยกันทำ เพราะว่าต่างคนต่างทำในหน้าที่ของตัวเองนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำได้ แต่หากเราได้รู้จักเรียนรู้งานของคนอื่น แล้วเราจะได้ช่วยกันทำก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จขึ้นมาได้ แต่ในการทำสิ่งเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อตัวเอง แต่ก็จะทำเพื่อส่วนรวมได้ ผลที่ออกมาก็จะทำได้ดี ที่ประทับใจคือการได้มีโอกาสไปสอนเด็กโรงเรียนตชด.วาดรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งส่วนใหญ่โรงเรียนตชด.จะอยู่บนเขา ยิ่งทำให้เห็นว่าตอนในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปถึงเนี่ย จะลำบากมากแค่ไหน ถ้ามองย้อนกลับไป 40 หรือ 50 ปีที่แล้ว ในขณะที่เราไปเอง มีความลำบากในการที่จะเข้าถึงโรงเรียนเหล่านั้น ยิ่งทำให้พิสูจน์ได้เห็นได้มากขึ้นด้วยสายตาของเราเองว่าคำที่มีคนพูดตลอดเวลาว่า ไม่มีพื้นที่ไหนในแผ่นดินไทยที่พระองค์เสด็จไปไม่ถึง ทำให้เรารู้สึกว่า พระองค์ รักประชาชนของท่านจริงๆและทำให้เรารู้สึกว่าน้ำพระทัยของพระองค์ไปถึงในทุกๆที่ ของแผ่นดินนี้จริงๆ สิ่งที่ปริม ได้รับเกียรติสูงสุดและภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิต คือการได้รับเลือกเป็นหนึ่งในบุคคล 9 ภาพแห่งความจงรักภักดี ในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ยิ่งทำให้เราได้รู้สึกว่าชีวิตของเราได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย จึงทำให้รู้สึกว่า เราได้มีโอกาสถ่ายทอดข้อมูลให้กับลูกหลานต่อไป ได้เรียนรู้สิ่งที่พระองค์ทรงงาน เป็นต้นแบบทำให้ปริม ได้มีโอกาสบอกกับตัวเองทุกครั้ง ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามให้นึกถึงตัวเองและส่วนรวมได้อย่างสมดุลทุกวันนี้สิ่งที่ภาคภูมิใจ และสิ่งที่ทำให้เราได้เห็น คือการทรงงานหนักของพระองค์ และพระปรีชาสามารถในหลายๆด้านจนเป็นที่ยอมรับในหลายๆประเทศยิ่งทำให้รู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยเป็นคนไทยที่เกิดในสมัยของรัชกาลที่ 9